MINI Cooper Clubman F ห้าสิบสี่ ที่มีจุดเด่นอยู่ที่ฝาท้ายหรือที่เรียกว่าตู้กับข้าวจะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน นะครับอ่าฝากระโปรงหน้าท่อนหน้านะครับไฟหน้าฝากระโปรงหน้ากระจังหน้าไฟตัดหมอกเหมือนกันหมดเลยนะครับตระกูล F ล้อนะครับเป็นล้อรมดำขอบ สิบเจ็ด แล้วนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นลายธงชาติอังกฤษนะครับหรือ Union Jack นั่นเองนะครับ body รถเนี่ยยาวแล้วจุดเด่นมาอยู่ตรงนี้มาดูตรงนี้เลยนะครับที่เขาเรียกว่าตู้กับข้าวมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเปิดได้นะครับเจอเปิดจากฝั่งขวาก่อนนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้าย อ่าปิดก็ซ้ายก่อนตามด้วยขวาแถมมีระบบ hand free ปึ๊บ เป็นไงครับโอ้ส่วนภายในนะครับเป็นภายในดำนะครับหนังแท้สลับกับผ้านะครับแล้วก็คอนโซลเป็นวงกลมนะครับตามแบบฉบับของมินิเลยนะครับพวงมาลัย multi นะครับราคาค่าตัวนะครับเดิมทีผมตั้งไว้ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับตั้งราคาพิเศษวันนี้ไปเลยนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผ่อนเบาๆแค่ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ขอบอกนะครับอยากสวยอยากเท่อยากหล่อไม่เหมือนใครทักแชทของมาข้างล่างนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับรถสวยรถหล่อ รถไม่น้อยอยู่ไม่นานเหมือนเดิมครับผม